ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ชัยธวัชเคลียร์กระแสถิ่นกาขาวชาววิไลพรรคสำรองก้าวไกลก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เรื่องกระแสของการยุบพรรคก้าวไกลในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับก็ออกมาว่าถ้าเกิดสมมุตินะครับว่าวันนี้นะครับพรรคก้าวไกลโดนยุบจริงๆเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะวันนี้จะไปติดต่อกับพรรคไหนอะไรไว้นะครับก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพรรคนะครับถิ่นกาขาวชาววิไลเนี่ยโผล่เข้ามาในกระแสไม่แน่ใจว่าคนใครเป็นคนปล่อยออกมาแต่ก็อย่างที่บอกว่านักข่าวเป็นคนเอาชื่อนี้นะครับมาถามสสนะครับของพรรคก้าวไกลว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าตอนนี้นะครับได้ไปติดต่อกับถิ่นกาขาวนะครับพรรคนะครับถิ่นกาขาวชาววิไลหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าผมเชื่อว่ายังไงพรรคก้าวไกลนะครับก็ต้องเตรียมนะครับเรียกว่าเตรียมทางแนวทางการต่อสู้ว่าวันที่ 7 นี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าพรรคก้าวไกลโดนยุบจะต้องทำยังไงและถ้าพรรคก้าวไกลไม่ได้โดนยุบจะต้องทำยังไงต่อซึ่งแน่นอนครับผมคิดว่าพรรคก้าวไกลเองก็เตรียมเรื่องนี้เอาไว้โดยเฉพาะอยู่แล้วแต่เรื่องของการที่พรรคใหม่เนี่ยนะครับชื่ออะไรเนี่ยนะครับก็คงไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรก็เหมือนกับที่พรรคก้าวไกลก่อนหน้านี้จะมาเป็นพรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคชื่ออื่นมาก่อนนะครับ3 สิงหาคม 2567ที่รัฐสภานายชัยธวัชตุลาธนสสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่านะครับสสของพรรคก้าวไกลเนี่ยย้ายสังกัดไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐว่าตนคิดว่าเรื่องนี้พูดกันได้แต่เรื่องยังไม่เกิดและที่ผ่านมาต้องเรียนตามตรงว่ามีความพยายามจากหลายพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลที่จะติดต่อกับสมาชิกของพรรคก้าวไกลเยอะมากเพื่อหวังจะดึงสสก้าวไกลหรือที่เรียกกันว่าซื้องูเห่าและจนถึงวันนี้ตนก็ยังมีความมั่นใจในสสของพรรคก้าวไกลว่าจะครบกับความไว้วางใจของประชาชนที่มอบให้อย่างไรก็ตามเป็นการพูดในสิ่งที่ยังไม่เกิดดังทั้งนี้ในวันที่ 7 สิงหาคมตนก็ยังเชื่อมั่นว่าพรรคก้าวไกลจะชนะคดี ผู้สื่อข่าวถามว่านะครับต้องมีการกำชับสส ว่าอย่าให้มีงูเห่าหรือไม่นายชัยธวัชกล่าวว่าไม่ต้องกำชับอะไรเลยเพราะตนสื่อสารในพรรคว่าเราจะต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมงานกันทุกคนอย่าไปทำให้เกิดบรรยากาศจับจ้องจับผิดว่าใครจะเป็นงูเห่าหรือใครจะย้ายพรรคซึ่งเป็นบรรยากาศที่ไม่ดีในการทำงานและไม่เคารพไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันจึงไม่มีการไปกำชับทั้งนี้สสในพรรคก็ไม่มีการอ่อนไหวเพราะกำลังใจดีและยังเดินหน้า ทำงานนะครับตามแผนงานที่ได้เอาวางเอาไว้เมื่อถามถึงกระแสข่าวที่คนของพรรคก้าวไกลไปคุยกับพรรคนะครับถิ่นกาขาวชาววิไลเพื่อเทคโอเวอร์นั้นนายชัยธวัชกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีความชัดเจนว่าใครเป็นคนไปคุยแต่ตนคิดว่าตอนนี้คนพยายามไปโฟกัสว่าหากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันที่ 7 สิงหาคมไม่เป็นผลดีต่อพรรคก้าวไกลโดยกฎหมายสสก็ต้องไปหาพรรคสังกัดใหม่ บางคนก็คิดข้ามไปล่วงหน้านะครับทั้งแกนนำพรรคคนรุ่นใหม่พรรคใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งตนย้ำว่าสิ่งที่อยากจะให้โฟกัสเนื้อหาในคำวินิจฉัยในวันดังกล่าวจะเป็นอย่างไรและไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรตนคิดว่าอยากให้ติดตามว่าเหตุและผล หลักของหลักกฎหมายคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่และจะไม่ส่งผลกระทบต่อเฉพาะพรรคก้าวไกลเท่านั้นแต่จะส่งผลกระทบกับการเมืองโดยรวมในอนาคตด้วยซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่กว่าพรรคก้าวไกลเมื่อถามว่าหากพรรคก้าวไกลถูกยุบหายไปหนึ่งพรรคจะมีผลต่อภาพทางการเมืองหรือไม่นายชัยธวัชกล่าวว่าตนหมายความว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของอนาคตของพรรคก้าวไกลเพียงอย่างเดียวแต่จะช่วยนะครับ แต่จะเกี่ยวพันนะครับกับการใช้หรือการตีความรวมทั้งการให้ความหมายกับระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่กว่าเรื่องของพรรคก้าวไกลหรือพรรคใดๆในพรรคการเมืองหนึ่ง คิดว่านัยยะสำคัญของคำวินิจฉัยเป็นเรื่องใหญ่มากจึงไม่อยากให้มองไปเฉพาะแค่เรื่องของพรรคก้าวไกลหรือมองข้ามช็อตไปแล้วว่าพรรค นะครับในอนาคตของพรรคใหม่จะเป็นอย่างไรและเชื่อว่าในการต่อสู้ทางข้อเท็จจริงและทางกฎหมายของพรรคก้าวไกลมีน้ำหนักพอที่ศาลจะรับฟังหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุก็ใช่ครับอันนี้ถูกต้องเลยครับอยากจะฟังเหตุผลการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าสมเหตุสมผลหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตฟังครับ